โรคเรื้อรังทุกอย่างรวมถึงความดันโลหิตสูงด้วยเนี่ยไม่ได้รักษาด้วยยา เรื่องที่หมอจะคุยในวันนี้เนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร 3 กลุ่มนะครับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยไม่แนะนำให้ทานนะครับพยายามเลี่ยงให้น้อยลงเริ่มแรกเลยคือจะมาคุยเรื่องของอาหารรสเค็มก่อนนะครับตามกำหนดของ WHO เนาะก็คือจะกำหนดไว้ว่าในคนปกตินะที่ไม่ได้เป็นความดันโลหิตสูงจะบริโภคเกลือโซเดียมเนี่ยได้ประมาณวันละไม่เกิน 2,400 มิลลิกรัมต่อวันนะทีนี้คนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยจะทานได้อยู่ประมาณวันหนึ่งไม่เกิน 1,500 มิลลิกรัม 1,500 มิลลิกรัมเนี่ยคือเกลือประมาณ3/4ช้อนชานะครับถ้าเราลดเค็มนะลดจาก 2,400 ลงมาได้เหลือประมาณ 1,500 เนี่ยจะลดความดันโลหิตได้ประมาณ 5 มิลลิเมตรประหลอดจริงๆแล้วคนเป็นความดันอ่ะหมอไม่แนะนำให้ปรุงรสกันเยอะอยู่แล้วเนาะถ้าคิดจะปรุงรสจริงๆนะครับก็พยายามอย่าเกินนี้นะครับเวลาที่เราทำกับข้าวอ่ะเนาะนอกจากเกลือแล้วอ่ะเราก็จะมีใช้ซีอิ๊วเนาะรู้ไหมครับว่าซีอิ๊วขาวเนี่ย1ช้อนโต๊ะมีเกลือโซเดียมประมาณ 1,360 มิลลิกรัมนะครับน้ำปลาเนี่ย1ช้อนโต๊ะเนาะมีอยู่ประมาณ 1,620 มิลลิกรัมนะครับแสดงว่าคนเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยกินน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนี่คือเกินแล้วต่อวันเนาะถ้าคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะจำตัวเลขไว้นะครับไม่เกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะครับตีเป็นซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะถ้าเป็นเกลือก็ประมาณ3/4ช้อนชานะครับคนที่เป็นความดันนะหมออยากให้ใส่เครื่องปรุงพวกนี้น้อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆให้ใช้พวกซีอิ๊วหรือว่าน้ำปลาที่มันเป็นสูตรลดโซเดียมลงทีนี้เวลาที่เขาลดโซเดียมลงเนี่ยเขาใช้อะไรแทนเขาใช้เกลือโพแทสเซียมแทนโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดความดันโลหิตนะมันมีตัวเลขเนี่ยของ WHO เช่นกันที่บอกว่าถ้าเกิดเรากินโพแทสเซียมนะครับอยู่ในช่วง 3,500 ถึง 5,000 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยจะสามารถลดความดันโลหิตได้ลดได้ประมาณ 5 มิลลิเมตรประหลอดทีเนี้ยในสูตรซีอิ๊วน้ำปลาเหล่านี้นะครับที่ลดลงไปเนี่ยจะมีโพแทสเซียม 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยจะมีประมาณ 700 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้มาด้วยนะครับไม่ต้องคิดว่าจะปรุงให้เยอะขึ้นเพื่อให้ได้โพแทสเซียมที่เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะได้โซเดียมติดมาด้วยนะครับผมเวลาที่เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้หมอก็อยากให้เราเนี่ยลองพลิกดูกันเองว่าเอ๊ะมันมีโซเดียมปริมาณเท่าไหร่ลองเช็คกันดูด้วยจะได้รู้ว่าเอ๊ะกินอะไรแล้วได้เกลือเข้าไปเท่าไหร่ได้โซเดียมเข้าไปเท่าไหร่แต่อีกอย่างหนึ่งนอกจากโซเดียมที่อยากให้เช็คก็คือน้ำตาลนะครับคุณทอยมีคนมีถามว่าเกลือดำใช้ได้ไหมนะครับเกลือดำเนี่ยหมอไม่รู้ว่าปริมาณโซเดียมมันเป็นยังไงเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามีเกลืออันนึงที่หมอไปดูมาให้คือ Himalayan salt อะที่มันเป็นเกลือสีชมพูอะประโยชน์ของเกลือสีชมพูเนาะก็คือว่ามันจะมีแร่ธาตุที่มันเยอะกว่าเกลือขาวธรรมดานะครับทีนี้ปริมาณโซเดียมของเกลือชมพูพวกนี้นะครับมีสูงกว่านะ1ช้อนชาของเกลือปกติเนี่ยจะมีโซเดียมประมาณ 2,000 เนาะไอ้พวกเกลือชมพูเนี่ย Himalayan salt เนี่ยจะมีโซเดียมประมาณ 2,200 นะครับเยอะกว่ากันประมาณสัก 10% แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือมันได้แร่ธาตุมาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเป็นเกลืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยต้องจำกัดทั้งหมดนะครับผมต่อมา กลุ่มที่2นะครับไม่แนะนำให้ทานอาหารแปรรูปครับผมก็เช่นพวกไส้กรอกกุนเชียงหมูยออะไรต่างๆเหล่านี้อาหารแปรรูปนะครับรวมไปถึงอาหารสำเร็จรูปนะครับพวกข้าวกล่องเซเว่นปลากระป๋องสิ่งเหล่านี้ไม่แนะนำให้ทานเลยเพราะอะไรเพราะว่าในสิ่งเหล่านี้มีเกลือมีผงชูรสเยอะมากพอเวลาเกลือเหล่านี้มันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ความดันสูงเช่นกันนะครับถ้าเกิดเราทานอาหารข้างนอกหรือว่าอาหารสำเร็จรูปหรือว่าอาหารแปรรูปเป็นหลักเนี่ยเราจะกินได้น้อยมากเลยนะคือหมอเองจะพยายามไปดูไส้กรอกให้นะครับว่าไส้กรอกแฮมอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโซเดียมเท่าไหร่แต่ว่าเขามักไม่ค่อยบอกฮะไปดูไปเจอหมูยอนะครับหมูยอเนี่ย100 กรัมเนี่ยที่เป็นแท่งสั้นๆนะแท่งอย่างเงี้ยมีเกลือโซเดียมประมาณ820นะครับทานได้ประมาณ2แท่งและทานอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวโซเดียมเกินนะครับจะแนะนำให้ว่าถ้าคนที่เป็นความดันเนี่ยถ้าทำอาหารทานเองได้จะยิ่งดีเพราะว่าเราจะรู้นี่ว่าเราใส่อะไรลงไปเท่าไหร่นะครับมีอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ทานเลยนะครับคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเพราะว่าหมอว่าเกลือโซเดียมมันเยอะอันนี้เราพูดถึงเกลือกันอย่างเดียวนะเราไม่ได้พูดถึงผงชูรสไม่ได้พูดถึงสารกันบูดเอาแค่เกลือโซเดียมอย่างเดียวเลยนะครับแล้วต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่3คือให้เลี่ยงน้ำซุปน้ำแกงแกงจืดหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำต้มจืดเนาะมันใช้เกลือใช้ซีอิ๊วน้ำปลาใช้น้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับถามว่าเวลาจะกินเนี่ยกินได้ไหมทานได้นะครับแต่ว่าให้กินแต่เนื้ออย่ากินน้ำนะครับหลายคนเนี่ยชอบซดน้ำซุปน้ำแกงเวลาที่ซดน้ำซุปน้ำแกงเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะได้เกลือเยอะด้วยได้ผงชูรสเยอะด้วยได้น้ำตาลเยอะด้วยแล้วก็ยังได้ยูริกเยอะด้วยนะครับหลายคนที่ยูริกสูงนะพยายามอย่ากินน้ำซุปน้ำแกงเยอะทีนี้หมอไปดูตัวซุปไก่ก้อนบางคนเนี่ยเวลาทำแกงจืดเนาะจะใส่ซุปไก่ก้อนลงไปนะครับรู้ไหมครับว่าในซุปไก่ก้อนเนี่ย1ก้อนเนี่ยหมอคำนวณมาให้มีเกลือโซเดียมประมาณเกินกว่า 3,000 มิลลิกรัมแน่นอนนะครับผมเขาบอกว่าให้ใส่2ก้อน2ก้อนนี่คือ 6,000 มิลลิกรัมเลยนะ 6,000 มิลลิกรัมหมายความว่าต้มจืดชามนั้นเนี่ยคนที่เป็นความดันโลหิตสูงต้องกินอย่างเงี้ย4วันนะความดันโลหิตสูงทาน L-arginine ได้ไหมนะครับทานได้นะครับ L-arginine เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดความดันโลหิตได้นะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเราจะสร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งไนตริกออกไซด์เนี่ยทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะครับ L-arginine เป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดไนตริกออกไซด์ครับ L-arginine เนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยเวลากินต้องกินท้องว่างถึงจะมีประโยชน์เวลาที่กิน L-arginine ท้องว่างเนี่ยมันจะสามารถกระตุ้น growth hormone ของร่างกายได้ด้วยเขาจะให้ทานวันหนึ่งประมาณ 6,000 มิลลิกรัมให้แบ่งทานครั้งละ 1,000 มิลลิกรัม 6 ครั้งในเวลาท้องว่างตลอดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม L-arginine เนี่ยมันเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโปรตีนก็จะมีนะครับผมกินแมกนีเซียมช่วยลดความดันได้ไหมช่วยลดความดันได้นะครับสาเหตุหนึ่งของความดันโลหิตสูงเนาะหนึ่งในนั้นคือ มีแมกนีเซียมต่ำมีคนไข้หมออยู่คนหนึ่งนะพอได้รับแมกนีเซียมแล้วหยุดยาความดันโลหิตได้เลยนะครับกินยาคุมความดันสูงจริงไหมจริงครับมียาอยู่3กลุ่มที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนะครับ1คือยาคุมกลุ่มที่2เนี่ยคือยาพวกแก้ปวดยาแก้ปวดเนี่ยโดยมากมักจะเป็นยาพวกแก้ปวดข้อปวดกระดูกต่างๆยากลุ่มนี้ทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะครับกลุ่มที่3นะครับคือยากลุ่มสเตียรอยด์นะครับยากลุ่มสเตียรอยด์ทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะครับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะถ้าเลือกได้ให้ทำอาหารทานเองจะดีที่สุดแล้วถ้าเกิดฉันกินอาหารข้างนอกบ้านตลอดเลยล่ะทำยังไงนะครับสิ่งที่แนะนำให้ทำนะก็คือการทำ IF เนี่ยก็คือเป็นการกำหนดระยะเวลาในการทานอาหาร 16/8 เนี่ยก็คือว่าทานอาหารให้อยู่ใน8ชั่วโมงเนาะถามว่าทำไมทำ IF ถึงช่วยความดันโลหิตสูงได้นะครับถ้าปกติเรากิน3มื้อเนาะแล้วเราบีบ3มื้อมาอยู่ใน8ชั่วโมงเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเราจะกินลดลงกินน้อยลงพอปริมาณที่เรากินน้อยลงเนี่ยเราก็จะได้เกลือเข้าไปน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย IF มันถึง work หมอแนะนำให้ทำ 18/6 คือเรากินอาหารอยู่ในช่วง6ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเช่นกินตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงหลังเที่ยงไม่กินแล้วนะครับซึ่ง6ชั่วโมงสามารถกำหนดได้เองเลยนะอาจจะกินเป็น10โมงเช้าถึง4โมงเย็นก็ได้นะครับถามว่าทำไมถึงกำหนดให้เป็น6ชั่วโมงเพราะว่าเวลาที่เรากินอยู่ใน6ชั่วโมงเนี่ยหมายความว่าเราจะกินเพียงแค่วันละ2มื้อเท่านั้นเราลดจาก3มื้อเหลือ2มื้อเนี่ยแสดงว่าเราลดโซเดียมลงไปแล้วเนี่ย1ใน3แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าถ้าเราลดจากกิน3มื้อเหลือ2มื้อนะหมอเชื่อว่าความดันลดลง5มิลลิเมตรประหลอดแน่นอนนะครับ ถ้าเรานำมาแปรรูปเองแล้วฟรีซไว้อันตรายไหมนะครับถ้าอาหารแปรรูปทำเองได้ไหมได้นะครับเราเองเรารู้อยู่แล้วว่าเราใส่ส่วนผสมอะไรลงไปในนั้นเนาะแต่อีกหนึ่งประเด็นนะครับหมอไม่แนะนำให้ฟรีซอาหารโดยมากแล้ววิตามินหายไปเยอะมากเลยโดยเฉพาะวิตามินในกลุ่มที่ละลายในน้ำนะครับเช่นวิตามิน B เราจะขาดวิตามินอาหารสำเร็จรูปที่เป็นอาหารแช่แข็งทุกอย่างแล้วมาเอามาอุ่นไมโครเวฟกินเนี่ยโดยมากแล้ววิตามินหายแทบจะทั้งหมดเลยนะครับไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยแนะนำให้ปรุงสุกทานนะครับก็ในวันนี้หมอมีเวิร์กช็อปนะครับมาแนะนำกันนะครับก็คือเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปสำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะครับจากที่หมอเคยบอกไว้ว่าโรคเรื้อรังทุกอย่างรวมถึงความดันโลหิตสูงด้วยเนี่ยไม่ได้รักษาด้วยยาแต่รักษาด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือว่าปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเนี่ยแหละหมอก็เลยทำเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมานะครับเวิร์กช็อปนี้ก็จะชวนให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันเพื่อที่จะทำให้ภาวะความดันโลหิตสูงของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วเราจะค่อยๆลดยาลงจนถึงหยุดยาได้เลยซึ่งก็จะมีเนื้อหาความรู้นะครับเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงทั้งหมดนะครับว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะครับต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้างรวมไปถึงเรื่องของการใช้ยาแล้วก็ผลแทรกซ้อนผลข้างเคียงของยาต่างๆนะครับซึ่งเรื่องของยาเนี่ยหมอมองว่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะจะทำให้สามารถใช้ยาลดลงสามารถใช้ยาในกลุ่มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณยาลดลงเรื่อยๆนะครับก็แล้วมาพบกันในเวิร์กช็อปนะครับผม